เพื่อนๆคะ ดูพี่นกสิ นกนางนวล จุดจบของชีวิตของพี่นกอยู่ที่ชายหาด เนี่ย เขาเพิ่งตายนะเนี่ย โอ้โห ตาไม่ปิดด้วยมีความทุกข์ขนาด โอ้ยทำไมเขาตกมาตายแบบ ตกมาตายในท่านี้อ่ะ ถูกอะไรยิงอะไรต่อยหรือเปล่า ดูซิน่าสงสาร ชีวิตทุกชีวิต ต่อสู้ดิ้นรน ด้วยความยากลำบาก สุดท้ายทุกคนต้องตายนะคะ อนิจจังทุกขังอนิจอนัตตา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรือพืชสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่มีอะไรที่มั่นคงยั่งยืนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตานะคะ ไม่ใช่ของเรา ค่ะ อยู่กับธรรมชาติมาเที่ยวทะเลก็ได้เรียนรู้ธรรมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตที่สวยงามโลดเล่นโผบินอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าอยู่ๆก็ตกลงมาอยู่อย่างพื้นดินนะคะ คืนสู่ ธรรมชาติ ชีวิตคนก็เช่นกันค่ะ เราไขว่คว้าใฝ่ฝันหา เดินทางขยันทำมาหากิน เราเอ่อขวนขวายมุ่งหวัง กอบโกย แต่สุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรนะคะ แม้แต่ชีวิตเช่นเดียวกับนกเหมือนกันค่ะ เราเห็นธรรมตามธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ธรรมะอยู่ในทุกที่ ธรรมะคือธรรมชาติ ความจริงอยู่ในทุกแห่งนะคะ ไปทางไหนมองเห็นธรรมเราก็ สามารถดำรงชีวิตได้อยู่อย่าง ไม่ทุกข์มากนะคะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เพราะว่าเราเห็นธรรมอยู่ตลอดเวลานะคะ เช่นเดียวกัน กับ เนี่ยค่ะ ชีวิตของพี่นกนี้ที่เพิ่งจบสิ้นไปก็ทำให้มองเห็นธรรมเช่นเดียวกันค่ะ ความสวยความงามของขนนก ความสวยความงามของคนมนุษย์ที่ตกแต่งกัน แต่งหน้าแต่งตา แต่สุดท้ายเมื่อชีวิตหาไม่แล้ว ก็ไม่เหลืออะไรให้เห็นนะคะ ความสวยความงามก็เพียงแค่ ประเดี๋ยวประดาว เมื่อร่างกายสลายหาย ตายจากเน่าเละเฟะแล้ว มันก็ไม่เหลือความสวยความงามที่เหลืออยู่ แต่ความสวยความงามของความดีนะคะ คุณงามความดีที่สรรสร้างเอาไว้ ก็ยังได้เหลือให้คนอื่นได้เห็นบ้างนะคะ ค่ะ เราก็คงจะต้องมุ่งหน้าทำความดีต่อไปตราบ จนชีวิตจะหาไม่ดังพี่นกนี้นะคะ